รถไฟฟ้าหรือรถหวานเย็นมาสุดสายที่เมืองตั้นสวยค่ะ คืออีเหลินหมาโถ สุดสายที่อีเหลินหมาโถค่ะ รถไฟฟ้า คือรถหวานเย็น ของเมืองตั้นสวย มาแล้วรถไฟฟ้าจากอีเหลินหมาโถ รถไฟฟ้าบ้านนี่ติดไฟแดงเด้อพี่น้อง ติดไฟแดงก็เป็นเด้อ อุ้ย แดดฮ้อนๆก็พากันไปย่างอยู่ริมทะเล โอ้พากันลงเล่นน้ำตัวนั้น ใครสนใจมาเที่ยวได้นะคะ ทะเลตั้นสวยอีเหลินหมาโถ มีรถไฟฟ้าวิ่งผ่านมาถึงอีเหลินหมาโถเลยค่ะ บรรยากาศงามค่ะพี่น้อง อยู่อีเหลินหมาโถ ทะเลตั้นสวย